สวัสดีจ้าพี่น้องมาทักทายหมู่เจ้าคือเก่าเด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าเด้อพี่น้องแล้วบ่ได้พาลงสวนพาหมู่เจ้ามาเก็บกระสันยะพี่น้อง ภาษาเนเธอร์แลนด์เขาเอิ้นกระสันยะภาษาไทยเฮาก็แม่นเกาลัดนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งแฟนข่อยมา <laughs> แฟนข่อยมาเก็บซอยเด้นี่ บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้อันมืดปานใด ข้อยสิคอยถ่ายบรรยากาศรอบๆให้หมู่เจ้าเบิ่งต้นเกาลัดนี่ล่ะพี่น้อง มันก็จะเริ่ม ใบมันก็จะเริ่มกรอบเริ่มหล่นลงแล้วบางต้น อันหน่วยมันนี่ก็ หล่นแล้วพี่น้องเอ้ย อัน เบิ่งเบิ่งแฟนข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งแฟนข้อยแล้วมาเก็บซอยข้อยมื้อนี้ <laughs> เรามีอารมณ์ อันนุมาฮัลโหลฮัลโหล iedereen papi บอกเพิ่นว่าสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยฮัลโหล ไกเกอฮัลโหล <laughs> เพิ่นเขินกล้อง เลิกงานมามากินข้าวกินข้าวแล้วแล้วเห็นบ่วิธีเก็บพี่น้องแม่นหมดหล่นเต็มเลยเด้นั่น แม่นหมดเลยเด้นี่ พู้นนะหน่วยน้อยๆมัน อันเดี๋ยวข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะข้อยสิตั้งกล้องเลย นี่ล่ะพี่น้องเก็บ บางอันมันก็แตกออกบางอันมันก็บ่ทันได้แตกออกเบิ่งหน่วยนี่มันบ่ทันได้แตกออก มันอยู่ข้างในนี่เห็นบ่พี่น้องกำลังอ้าออก ข้อยสิอั่นค่อยให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะแฟนข้อยเลาเก็บ เห็นบ่อันหน่วยที่มันบ่หล่นมีอุปกรณ์นำ เอาทิ่มเข้าไปข้างในพู้นล่ะพี่น้อง เห็นบ่ บ่แตกออกก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวหมู่ข้อยก็ไปแกะออกอยู่บ้านเอาเห็นบ่นั่น แม่นหมด บางหน่วยมันก็แตกออกบางหน่วยมันก็บ่แตกออกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิตั้งกล้องทางนี้หมาข้อยเป็นตาเลโตนหลายมันย่างเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งหนามหนามหมากอันนี้ทิ่มมันเอ้อ หนามหมากอันนี้ทิ่มมันมันมันเลยอันนั้นเบิ่งหน่วยนี่มันก็บ่ทันได้แตกออกข้อยก็สิไปแกะออกอยู่บ้าน เบิ่งพี่น้อง หลาย หลายขนาดเลย เก็บเอาไปเลยเดี๋ยวไปเพาะออกอยู่บ้าน เออ ป๊าดอันนี้แฮ่งใหญ่คักเบิ่งพี่น้องหน่วยในตรงขนาดเลย หมู่เจ้าเห็นอยู่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แฟนข้อยเลาเก็บซอยข้อย มื้อนี้อารมณ์ดีเลยออกกล้อง <laughs> ตามธรรมดาตามธรรมดาสิบ่บ่มักออกกล้องเด้อ เราหาเอา ต้องใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงให้หมู่เจ้าเบิ่งพู้นแม่นหมดเด้นั่นสองหน่วยนี่หน่วยใหญ่ๆนี่ข้างในนี่ในตันเลยนี่พี่น้องเนี่ยโอ้ยตามธรรมดาหลายเลยพี่น้องบางหน่วยมันก็ออกแล้วบางหน่วยมันก็บ่ออกคันมันบ่ออกหมู่ข้อยก็สิไปแกะออกอยู่บ้านหน่วยนี่มันก็บ่ทันได้ออกมันอ้าออกแหน่จักหน่อยเฮ้ยหนามนี่พี่น้องเอ้ยคันทิ่มนี่สุดยอดเลยเห็นบ่ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องนะกำลังอ้าออกอย่างเงี้ยมันเด้อพี่น้องของฟรีจ้ามาเก็บโลดเพิ่นบ่ว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้ากินเป็นบางคนอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่หาเก็บจั่งซี้แล้วเขาเจ้าก็บ่ว่าเฮาเด้เฮาอยากเก็บเฮาก็เก็บโลดเพราะว่าฮอดยามทางอำเภอเขาเจ้าก็มาอันเบิ่งนะพี่น้องนี่เนาะฮอดยามอันเบิ่งแฟนข้อยเลาเอานั่นเลาเอานั่นหนีบเอาแนวเฮ็ดสวนข้อยขาดน้อยขาดเอาขาดน้อยมาพี่น้องคันประซันบ่ได้มันทิ่มเบิ่งหม้องนี้แฮ่งหลายคักเดี๋ยวเบิ่งเลาให้เลาเฮ็ดเอาเลากิ้มเอาหมู่เจ้าเบิ่งไปโลดเนาะอืมหน่วยจั่งซี้แม่นหมดม่วนพี่น้องหาเก็บของฟรีนี่ม่วนมาโลดเด้อพี่น้องมาเก็บซอยเด้ออันถามเพิ่นมาได้หลายคักแล้วเอ้ยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยฟไก่ก็นี่ล่ะพี่น้องอยู่ข้างในนี่เห็นบ่นี่แม่นหมดอันโลนหมู่นี่ก็แม่นหมดเลยเด้อพี่น้องข้อยก็สิค่อยเก็บไปล่ะพู้นทางพู้นก็แม่นนำพื้นนำนี่นี่สีน้ำตาลมันหล่นลงมาแล้วมันก็อันเห็นบ่ในมันก็จะอ้าๆจั่งซี้ล่ะนี่แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกมาแหมพี่น้องฝรั่งเขาเจ้าบ่มาเก็บบางคนเขาเจ้าก็เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่เก็บแล้วเขาเจ้าก็บ่ว่าเราเด้พี่น้องเขาเจ้าบ่บ่มาบ่มาว่าเราว่าเรามาเก็บจั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าบ่ว่าเดี๋ยวสักกันป๊าปีเฮียแฟนข้อยเลาไปพู้นล่ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งหม้องนี้โอ้ยจุ่มนี่หลายพี่น้องจุ่มนี่หลายขนาดเลยเนาะนั่นข้อยจะกวางไว้นี่ซะก่อนเบิ่งอันนี้มันหล่นออกแล้วเป็นแบบนี้ เฮ็ดได้ ข้อยมักต้มเด้พี่น้องต้มกินเบิ่งแหน่อันนี้แหมในแหม อุ้ยในตันพี่น้องเอากวางไว้นี่ซะก่อนอัน doe maar even mandje hier บอกบอกให้เอาแฟนบอกแฟนอันเอาอันเอากระตามาใส่ กองไว้ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพู้น มันเด้พี่น้องหาของฟรีนี่เนาะ อือ เอาร่วมเอากล่องร่วมกันไว้ Hier komm her Papi เบิ่งพู้น Hier kijk hier allemaal ว้าด โอ้ยมีตั้งแต่หน่วยมันพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยกันมามามาเอาไปกิน เออของฟรีเขาเจ้าบ่ว่าพี่น้อง พู้นแฟนข้อยเลาหาเก็บพู้นทางพู้น เห็นบ่ Hier kijk allemaal แล้วมาซอยข้อยเบิ่ง <laughs> ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเลาคีบเอาข้อยได้เอามานี่อันที่จริงข้อยเอาไปใช้ข้อยไปใช้อยู่สวนเด้คาดน้อยข้อย <laughs> บัดนี้อั่นข้อยเอามานำ ข้อยใส่ถุงมือเลาบ่ได้เอาถุงมือมานำข้อยเลาก็ต้องคีบจั่งซี้ล่ะพี่น้องคันบ่ซั้นมันทิ่มมือหนาม มันเป็นตาหน่ายเลยเห็นบ่หน่วยนี่ อันนี้อันใหญ่พี่น้อง เห็นข้างในอ้านั่น ในตัน โอ้ยบ้านเราแพงเลยเนาะพี่น้องป้องปายเนาะ ข้อยอยากให้หมู่เจ้ามาอั่น เอาไปกินนำเนาะ ไปบ้านข้อยก็สิไปแกะออกเอา ได้หลายแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ตะ เบิ่งนี่เห็นบ่อ้า อ้าเพ้อเว้ออยู่นั่นหน่วยนั่นในน่ะ คั่วก็แซ่บพี่น้องต้มก็แซ่บ เฮ็ดได้หลายวิธี เอาเข้าอบ พู้นได้หลายแล้วพี่น้องเก็บคราวเดียว ต้นเดียวเด้นี่พี่น้อง แม่นหมดเด้นั่น พู้นเบิ่งเลาเก็บซอยเลาเก็บให้ข้อย <laughs> คันไปเก็บเห็ดเก็บซอยจั่งซี้แหน่ก็ไคเนาะ <laughs> ไปเก็บเห็ดบ่ใคร่บ่ใคร่เก็บซอยปานใดแต่ว่าหาย่างให้ย่างเบิ่งให้อยู่ เบิ่ง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆน้ำก็บ่ทันได้อาบกินข้าวแล้วพาหมามาย่าง หั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะตากับยายสองคนใช้ชีวิต โอ้ย เฮ็ดไปหั้นเถาะพี่น้อง อันใดมีความสุขเนาะ หมู่เจ้าเบิ่งแล้วก็อย่าสะถือสาเถาะ อื้อ ชีวิตของคนพลัดถิ่นมาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เบิ่งสองหน่วยสองในนี่มันหล่น มันหล่นลงมา เห็นบ่ ในมันหล่นลง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เฮียปะปี หลายได้หลายแล้วพี่น้องต้นเดียว เบิ่งหั่นน่ะพี่น้องพูนยังอีกไปตั้งหลายต้นพู้นเดะนั่น ต้นนี้ก็บ่ทันได้โลนหมด อันพู้นอีก มีหลายพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอกจ้า เบิ่งทางนี่ก็คือกันแม่นหมด นี่ล่ะพี่น้องเวลานี่สองทุ่มกว่าๆเกือบจะสามทุ่ม เงียบสงบพี่น้อง อันทางนี่ก็แม่นออฟฟิศของเขาเจ้า เห็นบ่ พู้นก็สิคอยถ่ายรอบๆเนาะ ทางพู้นแม่นเรือนคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศ เกือบจะสามทุ่มของเนเธอร์แลนด์ หั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะจ้าเนาะขอลาหมู่เจ้าไปแค่นี้มันยาวแล้วข้อยได้หลายแล้วเห็นบ่นั่นข้อยก็สิไปแกะอยู่บ้าน ต้นเดียวพี่น้องเอ้ยข้อยอยากให้หมู่เจ้ามาเก็บนำเนาะบ้านเฮาแพงหลายเห็นบ่ ของฟรีพี่น้องเขาเจ้าบ่ว่าเนาะคลิปนี้ขอลาหมู่เจ้าไปแค่นี้เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมเนาะจ้าเนาะ อันคลิปนี้ก็ขอฝากหมู่เจ้าไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าลาไปแค่นี้จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีนะจ้าเร็ว หวัดดีครับ <laughs> ฮัลโหลครับป๊อปปี้ <laughs> หวัดดี
สวัสดี.